ครับพร้อมนะครับ ครับ วันนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาข้อดีข้อเสียการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ของวุฒิสภา ได้นำเรื่องเสนอต่อวุฒิสภา เพื่อรายงานความคืบหน้า ของกรรมาธิการชุดนี้นะครับ ซึ่งผมได้เรียนไปในที่ประชุมว่า เราได้พิจารณาประเด็นอยู่สองกรอบใหญ่ๆ กรอบแรกก็คือการได้มาซึ่ง เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับเนี่ยชอบด้วยรัฐธรรมนูญชอบด้วยกฎหมายชอบด้วยข้อระเบียบในขณะนั้นหรือไม่อย่างไรนะครับ ข้อที่สองก็คือเรื่องประเด็นของเนื้อหามันสามารถปฏิบัติได้จริง และเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยหรือไม่อย่างไรนะครับในส่วนของเนื้อหานั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้นำเรียนไปว่า เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีความเป็นมาอย่างไรบ้างตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็มีการรายงานถึง คณะกรรมการที่เกิดขึ้นก่อน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไม่ว่าจะเป็น จี อาร์ จี อาร์ ซี นะครับ อาร์ บี ซี อะไรพวกนี้นะครับมันมี เกิดขึ้นก่อนรวมถึง เจ บี ซี ด้วยนะครับอันนี้ก็เพื่อให้เห็นว่า จะมีหรือไม่มี เอ็ม โอ ยู หรือไม่เนี่ยครับคณะกรรมการพวกนี้ก็ยังดำรงอยู่ และส่วนการปักปันเขตแดนที่เกิดขึ้นนั้นนะเป็นการปักปันเขตแดนตั้งแต่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ครั้งหนึ่งและปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ครั้งหนึ่งซึ่งมีการปักปันเขตแดนมาแล้วในอดีต การทำ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้นเป็นการทำเพื่อที่จะหารายละเอียดตามที่อดีตเขาดำเนินการนะครับเพราะว่ามีหลักบางหลักสูญหายถูกเคลื่อนย้ายเหล่านี้เป็นต้นนะครับหรือถูกทำลายเนี่ยคณะกรรมการพวกนี้ที่เกิดขึ้นใน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะไปดำเนินการสอดให้สอดคล้องกับการปักปันเขตแดนหรือเสาหลักในอดีตนะครับส่วน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับก็ได้รายงานต่อที่ประชุมว่าที่มาที่ไปของ เอ็ม โอ ยู เป็นอย่างไรบ้าง รวมถึงการได้ไปดูงานที่จังหวัดตราดในต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้นนะครับเราได้พบอะไรบ้างเราได้พบการละเมิดในส่วนไหนในส่วนพื้นที่และในส่วนพื้นที่ทางบกและทางทะเลอย่างไรบ้างเหล่านี้เป็นต้นนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเนื่องจากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เกิดมานานแล้วและมี ข้อมูลจำนวนมากตลอดจนมีความสลับซับซ้อนค่อนข้างมากนะครับดังนั้นเนี่ยกรรมาธิการจึงต้องใช้เวลาในการศึกษาต่อไปอีกระยะหนึ่ง เพราะว่าการตัดสินใจทางใดทางหนึ่งเนี่ยนะครับก็ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ของทั้งสองประเทศนะครับซึ่งผมได้เรียนในที่ประชุมด้วยเช่นกันว่า การที่จะตัดสินใจในเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้น เราจะต้องดูให้รอบคอบรอบด้าน โดยไม่มีอคติไม่ใช้อารมณ์ใช้แต่ข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์มามาเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจในเรื่องนี้นะครับซึ่ง ผมเรียนอีกเช่นกันว่าการที่จะคงอยู่หรือปรับปรุงหรือยกเลิกนั้นต้องมีเหตุผลและมีแนวทางให้กับรัฐบาลในการที่จะไปดำเนินการต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ้าสมมุติว่าเราจะยกเลิกเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าผมจะยกเลิกนะครับถ้าจะยกเลิกเนี่ยเนื่องจาก เอ็ม โอ ยู ก็มีการรายงานว่าเป็นสนธิสัญญาโดยกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะครับถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยเราต้องคำนึงถึงและดูที่กฎหมายระหว่างประเทศด้วยว่าถ้าจะปรับปรุงหรือยกเลิกเนี่ยมันเป็นไปตามข้อกฎหมายระหว่างประเทศข้อใดใช้เหตุใดในการที่จะไปดำเนินการนะครับหรือสาเหตุ ในการที่จะยกเลิกหรือปรับปรุงนั้นจะต้องมีสาเหตุใดอย่างไงเป็นต้นนะครับซึ่งได้รายงานไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับไม่ทราบ ท่านสื่อมวลชนมีคำถามอะไรยังไงไหมครับ
อย่างรายงานที่บอกว่ายังต้องใช้เวลาในการศึกษาเนี่ยเราวางกรอบไว้เท่าไหร่อะคะเพราะว่าก็ใกล้ถึงการเลือกตั้งและอาจจะมีประเด็นในเรื่องของการคำถามพ่วงประชามตินี้ด้วย
ครับเรียนอย่างนี้ครับในกรอบของการการขยายเวลานะครับเราได้ระยะเวลาในการพิจารณามา เก้าสิบ วัน แล้วขอขยายการขยายส่วนใหญ่จะขอเป็น เก้าสิบ วันนะครับแต่ถ้าเสร็จก่อนนะครับดำเนินการเสร็จเรียบร้อยก่อนเนี่ยเราจะดำเนินการรายงานต่อวุฒิสภาทันทีเลยนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า ระหว่าง การศึกษาเนี่ยนะครับจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ก็จะพยายามให้ข้อมูล ผ่านทางสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทราบถึงที่มาที่ไปและความเป็นมาเป็นไปทั้งหมดทั้งข้อดีข้อเสียของ เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับเป็นระยะระยะไปครับ
แสดงว่าก็ต้องให้ข้อมูลไปทางรัฐบาลรวมถึงกกตเพื่อที่อาจจะไปตั้งคำถามประชามติ เพื่อให้ประชาชนเข้าใจด้วยใช่ไหม
อันนั้นก็คงต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับแต่คิดว่า ก่อนที่จะถึงเวลานั้นนะครับผมคิดว่าข้อมูลที่ได้จากกรรมาธิการของวุฒิสภาชุดนี้นะครับก็จะเข้าไป มีรายละเอียดพอสมควรทีเดียว แล้วก็ในเนื้อหาผมคิดว่าเมื่อประชาชนได้อ่านหรือได้ทำความเข้าใจหรือได้ฟังจากสื่อมวลชนไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นและก็น่าจะนำไปสู่การตัดสินใจได้ต่อการที่จะตัดสินใจว่า เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับเนี่ยมันควรคงอยู่หรือไม่หรือควรปรับปรุงหรือไม่อย่างไรนะครับ
อย่างเมื่อวานนี้มีการลงนามสันติภาพไปเรื่องให้สี่ข้อที่มีการให้ถอนทุ่นระเบิดอะไรที่ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย ทำตรงนี้ไปแล้วใน เอ็ม โอ ยู ยังจะต้องเดินหน้าต่อหรือว่าเดินหน้าต่อหรือว่าหยุดยุติลง
เป็นส่วนที่ประสานกันมากกันเลยนะครับก็ต้องดีใจแล้วก็ ชื่นชมรัฐบาลนะครับของที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปลงนามในปฏิญญา ของ สันติภาพครั้งนี้ที่มาเลเซียเนี่ยนะครับเพราะใน เอ็ม โอ ยู นั้นพูดชัดเจนเลยครับว่า โทษทีปริญญาปฏิญญาเนี่ยพูดชัดเจนในข้อหกเนี่ยนะครับก็บอกว่ามันจะต้องไปดำเนินการปักปันหรือปักหลักเขตแดนซึ่งตรงนี้ก็เชื่อมโยงกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ทันทีเลยนะครับก็ดังนั้นเนี่ย ในการลงนามในปฏิญญานั้นนะครับผมขอกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า มันเป็นเรื่องที่ สามารถที่จะทำขึ้น แล้วทำให้การสงบสุขนะครับสันติภาพเนี่ยเกิดขึ้นใน ทั้งสองประเทศนั้นเพราะว่าไทยและกัมพูชาเนี่ยมีเขตแดนติดกันถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตรเราไม่สามารถย้ายประเทศใดประเทศหนึ่งหนีไปได้ไม่ช้าหรือเร็วเนี่ยเราก็ต้อง มี ความสงบสุขมีสันติภาพเกิดขึ้นจะเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยนะครับมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ปฏิญญาสันติภาพที่เซ็นเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่จะเกิดขึ้นนะครับในส่วนของ เอ็ม โอ ยู เนี่ยผมคิดว่า จากนี้ไปเนี่ยหลังจากที่เซ็นปฏิญญาแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่ากัมพูชาคงจะละเมิดยากขึ้นเพราะว่านี่คือปฏิญญาที่ปรากฏต่อมหาอำนาจของโลกก็คือประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและประเทศอาเซียนทั้งหมดสิบเอ็ดประเทศซึ่งเป็นสักขีพยานโดยปริยายในที่ประชุมนะครับ ข่าวก็กระจายไปเกือบทั่วโลกบังเอิญผมเพิ่งกลับมาจากการประชุม ไอ พี ยู สหภาพรัฐสภาเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดประเทศ ก็จะเห็นว่าในเวทีนั้นเนี่ยนะครับประเทศไทยถือว่าเป็นพระเอก ในในเวทีโลกซึ่งสามารถเสนอญัตติด่วนเรื่องสแกมเมอร์ได้เนี่ยนะครับทำให้กัมพูชาเนี่ยไม่สามารถที่จะมาใช้เวทีนั้นน่ะกล่าวหาประเทศไทยได้อย่างที่ตั้งใจไว้ ดังนั้นเนี่ยนะครับการเซ็นปฏิญญาเมื่อวานนี้เนี่ย นอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับยัง เป็นประโยชน์ในเรื่องของภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีโลกเพราะเรามักพูดเสมอว่าเราต้องการสันติภาพต้องการความสงบไม่ต้องการรบเนี่ยนะครับก็นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ทำให้สังคมโลกได้เห็นว่าที่เราพูดกับที่เราทำ เป็นสิ่งเดียวกันครับ
ถ้าอย่างนั้น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ก็ค่อนข้างที่จะผูกไปกับปฏิญญาที่มีการลงนามไป การยกเลิกมันถ้ายกเลิกจริงๆ ถ้าทำประชามติออกมาแล้วต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู จริงๆ มันจะมีผลต่อปฏิญญาไหมคะ
อ๋อไม่หรอกครับเพราะปฏิญญานี่เป็นแค่กรอบในการที่จะให้ทั้งสองประเทศไปดำเนินการต่อไปในเรื่องต่างๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยข้อสี่แล้วมี ข้อย่อยอีกห้าข้อในปฏิญญาเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับรวมถึงบวกถึงข้อหกเนี่ยนะครับข้อสี่ย่อยๆนั้นก็มีเรื่องของทุ่นระเบิดเรื่องอะไรพวกนี้ที่จะต้องไปจัดเก็บให้ให้ให้หมดเนี่ยนะครับ ก็ผมคิดว่ามันไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้สูญเสียอะไรไม่ได้เสียหายอะไรครับถ้าเราเห็นว่าการคงอยู่ของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นั้นเนี่ยนะครับจะเป็นปัญหาเราก็เสนอได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเรียนย้ำนะครับว่าณถึงวินาทีนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ตัดสินใจเพราะว่าข้อมูลที่ได้รับเนี่ยยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเมื่อได้รับครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเราถึงจะตัดสินใจว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ เนี่ยควรอยู่หรือไม่หรือควรปรับปรุงแก้ไขอย่างไรนะครับ มีไหมครับท่านอื่นมีจะ พูดอะไรไหมครับท่านสวัสดิ์มีไหมครับไม่มีนะครับครับ มีคำถามอีกไหมครับไม่มีแล้วนะครับครับชัดเจนนะครับแล้วขออนุญาตจะมารายงานความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะครับเพราะให้พี่น้องประชาชนได้ได้ทราบข้อมูลอย่างเช่นกรรมาธิการได้ทราบอะไรก็ประชาชนน่าจะทราบในสิ่งที่ที่เราทราบไปเพื่อการตัดสินใจต่อไปในอนาคตนะครับจะมีการลงประชามติหรือไม่อย่างไรนั่นก็เป็นเรื่องอนาคตแต่สิ่งที่ผมและกรรมาธิการอยากจะ ให้ดำเนินการเนี่ยก็ก็คือให้ประชาชนได้ทราบข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับเพราะท่านเป็นเจ้าของประเทศนะ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เยี่ยม ชัดเจน